ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระเทริดขนนกกรุดงเชือก จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองสุพรรณบุรีเป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณนานปี จึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมที่นี่จึงมีพระกรุมากมาย ขุดพบโดยทั่วไปทั่วทุกมุมเมือง และไม่ใช่แต่ในวัดหรือโบราณสถานเท่านั้น ในถ้ำก็มีการขุดพบพระกรุมาแล้วหลายแห่ง แม้แต่ในทุ่งไร่ทุ่งนา ตามบริเวณบ้านพักอาศัย ก็มีการขุดพบพระกรุเช่นกัน เมืองสุพรรณได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีพระกรุมากที่สุดของเมืองไทย เป็นแหล่งรวมศิลปะอาทิ พระศิลปะทวาราวดี ศรีวิชัย ลพบุรี สุโขทัย อู่ทอง อยุธยา รวมทั้งศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ด้วย นักขุดค้นหาสมบัติของมีค่า พระพุทธรูปหลายยุคหลายสมัย พระเครื่องบูชาในเมืองสุพรรณบุรี จึงเกิดขึ้นอย่างมากมาย จนต่อมาได้นำเครื่องมือสมัยใหม่ที่ใช้ในการตรวจวัดโลหะ และเครื่องมือที่ล้ำยุคในการขุดค้นหาวัตถุอื่นๆ เพื่อใช้ในการแสวงหาสิ่งของมีค่า สมบัติในดิน พระเครื่องที่ยังฝังอยู่ตามกรุต่างๆของเมืองสุพรรณบุรี พระบูชา วัตถุสิ่งของมีค่าต่างๆ รวมทั้งพระกุ จึงได้ถูกค้นพบจำนวนมากมาย พระกุที่ขุดพบมากที่สุดก็คือพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ส่วนพระเนื้อชินเงินมาเป็นอันดับสอง และพระเนื้อดินก็อยู่ในอันดับสาม อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เมืองสุพรรณมีชื่อเสียงมาก เพราะเป็นเมืองที่มีพระชุดเบญจภาคียอดนิยมถึงสององค์ ตามชนิดของเนื้อพระคือพระมเหสวน ซึ่งเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีเนื้อชิน และพระผงสุพรรณ หนึ่งในพระชุดเบญจภาคีเนื้อดิน นอกจากนี้พระเมืองสุพรรณส่วนมากได้รับความเชื่อถือของนักสะสม จนมีการจัดอันดับเป็นพระยอดฮิต ติดอันดับยอดนิยมของเมืองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเนื้อชินสนิมแดง ที่มีการขุดพบบ่อยครั้ง และมีจำนวนพระมากมายหลายสิบพิมพ์ เมื่อก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีพระเนื้อชินสนิมแดงแตกกรุขึ้นอีกแห่งหนึ่งคือที่ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้พบพระกุบ้านดงเชือก ตลอดจนพระเครื่องและพระบูชาต่างๆจำนวนหนึ่ง ในการค้นหาบริเวณซากโบราณสถานบ้านดงเชือก ได้พบพระร่วงนั่งเทิดขนนกเนื้อสนิมแดง ประมาณร้อยกว่าองค์เท่านั้น องค์พระมีลักษณะขนาดใหญ่พอประมาณ พุทธลักษณะเป็นพระพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมแบบทรงสูง องค์พระเป็นแบบพระร่วงนั่งปางมารวิชัย ประทับบนฐานตรงชั้นเดียว พระเทิดขนนกกรุบ้านดงเชือก องค์พระทรงเครื่องแบบครบเครื่องทรง สวมมงกุฎคล้ายขนนก อันเป็นที่มาของชื่อพระพิมพ์นี้ที่เรียกกันว่า พระทรงเทิดขนนก มีทรงเครื่องที่ประดับองค์พระ คือกำไลคอและกำไลแขน อันเป็นศิลปะของขอมยุคลพบุรี พุทธศิลป์งดงามอลังการเหมือนกับพระยอดขุนพลทั่วๆไป เพียงแต่ไม่มีซุ้มเรือนแก้วครอบอยู่ และที่ฐานองค์พระขาดบัวเล็บช้างห้าดอกรองรับเท่านั้น ซึ่งเป็นพุทธลักษณะของพระในตระกูลพระยอดขุนพล พระเทิดขนนกกุบ้านดงเชือกถือได้ว่าเป็นพระเครื่องที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่แต่โบราณกาล โดยได้ถ่ายทอดจินตนาการถึงความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะ และวัฒนธรรมในยุคที่สร้างพระ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่พระพิมพ์นี้ ตอนเทหล่อองค์พระออกมาพิมพ์พระ คมชัดพอควรแต่กลับมีพระพักตร์ลางเรือน ไม่เห็นเด่นชัดเท่าที่ควร และที่ด้านหลังองค์พระมีลายผ้าลายใหญ่ พื้นผิวไม่เรียบ โดยแอ่นเว้าเข้าไปในด้านใน พระที่ขุดพบส่วนมากจะมีปีกเล็กๆทั้งสองข้าง และปีกด้านซ้ายมือขององค์พระจะใหญ่กว่าและมีเนื้อเกินเอียงเฉียงลาดทางด้านล่างออกมามากกว่าด้านขวามือองค์พระ แต่มีบางองค์ไม่มีปีกทั้งสองข้างเลยก็มีเรียกกันว่าแบบตัดชิดลอยองค์ พระที่มีจำนวนน้อยมากมีเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น องค์พระเกือบทั้งกุ มีลักษณะค่อนข้างบางไม่หนามาก บางองค์ก็บางมากกว่าพระทั่วๆไปจึงทำให้มีซอกแขนขององค์พระบางองค์ทะลุเป็นช่องโหว่ที่ร่องแขนเนื่องจากเนื้อพระตรงจุดนี้มีน้อยเกินไปนั่นเอง พระเทิดขนนกกรุบ้านดงเชือกพิมพ์นี้มีขนาดองค์พระกว้าง สาม เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร สมัยก่อนสร้างไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองเราวีรชนนักรบ ซึ่งมีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรี ส่วนราคาเช่าหาพระสภาพปานกลางก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆถึงหลักแสนต้นๆ แต่ถ้าสภาพสวยคมชัด มีดินที่กรุปกคลุมพร้อมไขขาวมันหนาแบบเดิมๆ องค์พระเทหล่อสมบูรณ์เต็มฟอร์ม พระพักตร์ติดลึกคมชัด ราคาก็จะอยู่ที่ สองถึงสามแสนบาทขึ้นไปเลยทีเดียว เหตุที่พระเทิดขนนกกุบ้านดงเชือกมีราคาหลายแสนบาทก็เพราะพระกรุนี้ มีจำนวนที่ขุดพบน้อย อีกทั้งองค์พระมีเนื้อสนิมแดงเข้มจัด สีแดงเข้มอมดำแบบสีผิวเปลือกมังคุด ในวงการพระเรียกสนิมชนิดนี้ว่าสนิมแบบแดงลูกหว้า ซึ่งเป็นสนิมที่แดงสดกว่าพระสนิมแดงตะกั่วทั่วๆไป ที่มีสีออกเพียงดำเท่านั้น สนิมแดงลูกหว้าแบบนี้ในวงการนักนิยมสะสมพระสนิมแดงทราบกันดีว่า เป็นเนื้อพระที่ดูแล้วเข้มขลังและคลาสสิกมาก จะเป็นรองก็เพียงเนื้อสนิมแดงสีแบบแดงปูนหมาก ปูนที่ใช้สำหรับทาใบพลูเวลาเคี้ยวกินกับหมากของคนสมัยก่อน ที่จัดว่าเป็นเนื้ออันดับหนึ่งสุดยอดของพระเนื้อสนิมแดง ซึ่งเป็นเนื้อสีชมพูอ่อนสวยงามแบบฉ่ำซึ้งสายตา พระเนื้อสนิมแดงสีนี้พบเห็นได้ยากมาก ในบรรดาพระตระกูลเนื้อสนิมแดงทั้งหมดที่เคยพบเห็นผ่านตามาก็คือพระ ท่ากระดานพิมพ์ใหญ่กู่ศรีสวัสดิ์ แห่งดินแดนทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นที่เคยพบเจอ ครับและนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ